มงวดครับมาดูยกที่3ครับคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยโชคพันล้าน ภ.หลักบุญนะครับฝ่ายแดงจากพิบูลมังสาหารอุบลราชธานีนะครับ น้ำเงินก็คือมวยยอดศิลาช.ห้าพยัคฆ์ จากห้วยแถลงนครราชสีมาห้วยแถลงก็มีนักมวยดีๆในอดีตครับอย่างแรมโบ้นี่อุ้ยมา เอามา ยกนี้มันครึ่งทางแล้วมันต้องออกอาวุธกันหน่อยครับ
ทางด้านของโชคพันล้านนะครับหรือว่าบังตอครับ รุ่นพี่กระดูกดีแยกเขี้ยวตีหน้ายักษ์ผูกเกาะในเนี่ยครับตั้งแขนเอาไว้ครับทางด้านของยอดศิลา118
ครับ
ปอนด์เท่ากันนะครับ บนเวทีโรจนวัฒน์สมศรี
2-3 ปอนด์นี่สบายๆครับยังต่อยกันได้ เอามาดูโชคพันล้านศอกเห็นไหมล่ะมาแล้วมาแล้ว สองเชาะแล้วยังครับยังเรียกเลือดไม่ได้ อุ้ยคนละทีคนละทีแล้วก็ อ้าวเสียเหลี่ยมไปหน่อยยอดศิลา มาแข็งแกร่งครับโชคพันล้านคุณประสิทธิ์
ตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วนะครับอุ้ยศอกซ้ายครับ แม่วงในไล่แขนแล้วครับหาจังหวะสับศอกครับเนี่ยครับโอ้ยคืนเหมือนกันครับ
เดี๋ยวมี เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีเลือดให้เห็นนะโอ้โห แต่หน้าตากันแดงก่ำเหมือนกันครับโชคพันล้านผิวขาวนี่โดนแล้วโดนซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ต้องระวังหมัดด้วยนะคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับนอกในมีให้เห็นหมดแล้วนะครับ โอ้โหไม่มีใครยอมใครเลยครับ ซ้ายมาก็ซ้ายคืนครับศอกมาก็ศอกคืนครับหมัดมาหมัดคืนครับโอ้ยหมัดซ้าย
เดี๋ยวตีเอาเข่าไปก่อน ตีไม่ตีตีเบาๆยังไม่มีจังหวะ กรรมการโรจนวัฒน์ทำไงอ้าวมาตีเกี่ยวไม่ถนัดนะครับ กดอยู่แต่ว่ายังเด้งตีไม่ถนัด
มาใกล้ๆโชคพันล้านครับหมัดซ้ายแต่ว่าไม่เข้าจุดสำคัญแล้วครับหมดยกชมโฆษณาครับเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันต่อ แทนจำหน่ายที่ร่วมรายการจะได้รับคูปองชิงโชค สร้อยคอทองคำ1เส้น1ใบนะครับยิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับร้านใดเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำหนัก1สลึงมาลุ้นกันรางวัลในรายการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่แหละครับ
เอามาบนเวทียกสี่แล้วกำลังสนุกลุ้นกันอุ้ยโชคพันล้านฝ่ายแดงยอดศิลาน้ำเงิน คู่ขี้สูสีครับ3ยกที่ผ่านมายกนี้แหละน่าจะ พอเห็นเนื้อเห็นยาวออกมาหางเชือกมาดูแข้งซ้ายใส่เข้าไปเต็มเต็ม ยอดศิลาลูกนี้เข้าตาทีเดียวครับ มาแต่โชคพันล้านก็ยังไล่เข่าอยู่ เดี๋ยวได้ดู ออกก่อน ออกก่อนได้ก่อน ยอดศิลาตี อ๋อ ไม่อยู่เป็นเป้านิ่งแล้วครับโอ้ยโชคพันล้าน ต้องเดินต้องบี้ บี้แล้วทำไม่ได้ครับแหมอยู่ในอีกอ้าวเสียเหลี่ยมหน่อยเข้ามาตี ตีโอ้ยจับเททิ้งไปเลยคุณพระสิทธิ์
นั่นแหละครับจังหวะสุดท้ายนะครับทำได้ดีครับยอดศิลาเสียท่าแล้วครับ โชคพันล้านครับเนี่ยครับเอาละครับต้องฝ่าดงแข้งซ้ายเข้าไปเพื่อจะจับในครับจับในแล้วตีได้ไม่ได้น่าสนใจนะครับช่วงท้ายๆปลายยก4ครับศิลาได้ต่อยใน เกมที่ตัวเองถนัดแล้วนะครับก็คือเกมรับครับเอาละครับเกาะในได้ห่มตีด้วยเข่าซ้ายครับเข่าขวายัดเข้าไป ช้าไม่ได้แล้วครับเวลามันไล่หลังครับเอาละครับโชคพันล้านเข่าซ้ายยัดเข้าไป ยอดศิลานิ่งมากอาจารย์
มาก็ต้องดูกันโอ้โหแต่ว่าโชคพลานแก ออกอาวุธมาเป็นชุดๆนะครับคุมสถานการณ์ออกแข้งอีกทีหนึ่งหมดยกที่4ครับ
ยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนผู้ผลิตกระป๋องปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศยี่ห้อซีเล็กและก็ซีเล็กเดลี่ครับ
ครับมาถึง3นาทีสุดท้ายครับคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยโชคพันล้านพอหลักบุญครับจากอุบลราชธานีฝ่ายแดงน้ำเงินก็คือยอดศิลาช.ห้าพยัคฆ์ จากนครราชสีมาตอนนี้ เป็นหน้าที่ของโชคพันล้านต้องเร่งเครื่องต้องเดินเข้าหาแล้วครับ อยู่ที่ว่ายอดศิลา ถ้าจะประคองตัวได้ยังไงล่ะครับ เปิดเกมรับมากกว่าลูกอุ้ยยิงซ้ายเข้าไปทีนึงครับโชคพันล้านอ้าวตั้งรับมากๆไม่ดีนะ
นั่นแหละครับ อย่าประมาทการอย่าตกครับ
ครับ
ทุกอย่างยังเป็นไปได้นะครับแล้วก็เวลาไล่หลัง อยากจะทำอะไรต้องรีบทำนะครับทางด้านของโชคพันล้านครับ ตำราหน้าสุด
ดูเหมือนว่าโชคพันล้านพยายาม แกลืมศอกไปเลยครับ ไม่โดนแล้วครับตรงนี้
ที่เร่งรองรัวแล้วครับ
ครับ แต่ว่าไม่ละความพยายามครับมวยต้องอย่างนี้แหละนะครับระฆังยังไม่หมดยกนี่ยังมีโอกาสอย่าพึ่งอย่าท้อถอย หมดยกสุดท้ายครับ
เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับบนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดโรจนวัฒน์สมศรีครับ คะแนนแรกจากกรรมการธนาชัยจำดง มาที่อัศดาวุฒิพิลาวันนะครับ แล้วก็คะแนนใบสุดท้าย ธนพัฒน์เสือแก้วรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือกับทางด้านของยอดศิลาช.ห้าพยัคฆ์ครับ นะครับหรือว่า เพชรศิลาพอบุญสิทธิ์ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับวันนี้ต้องบอกว่าผ่านด่านอันตรายได้สำเร็จนะครับติดตามดูเส้นทางดังของดาวโรจน์รายนี้ดีๆนะครับในพิกัด118 ปอนด์แล้วครับ